ค่ะแม้กระทั่งที่ตะกี้อาจารย์พูดว่าโลภะโทสะโมหะอันเนี้ย ซึ่งเราไปปฏิบัติตรงนั้นน่ะก็ยังไม่รู้เลยนะคะว่าหมายความว่าอะไร แต่ที่ไปเนี่ยไปเพราะว่าส่วนมาก ทุกข์ อยากจะไปเพื่อให้รู้ว่าเออทำไมมันถึงทุกข์เพื่อต้องการให้แบบว่าจะสุขกลับมา อย่างเงี้ยนะคะก็ไปพอไปถึงแล้ว มันก็ ทุกข์มากขึ้นนะคะท่านอาจารย์ คือทุกข์ ทุกข์ที่ว่าเออพอไปถึงแล้วเขาก็ให้ทำอย่างนู้นทำอย่างนี้อย่างเงี้ยนะคะซึ่งเป็นการที่ว่าเจ้าของสำนักเนี่ย คิดขึ้นมาเอง ว่าจะให้คนที่ไปเนี่ยจะทำอะไรบ้าง อย่างเงี้ยนะคะก็จะมีการว่าเออสวดมนต์บ้างให้ทำความสะอาดบ้าง ก็ซึ่งฟังดูแล้วเนี่ยไม่มีการสอนธรรมะอะค่ะที่ไปมาหลายที่นะคะก็ส่วนมากจะเป็นแบบนี้ค่ะคือต้องการความสะดวก ของแต่ละที่ อย่างเช่นเราไปแบบเนี้ย เขาก็มีว่าทำอย่างนี้นั่งหนอเดินหนอยืนหนอซึ่งไอ้ที่ว่านั่งเนี่ย เราก็นั่งอยู่แล้วแต่เราก็ไม่ทราบ ว่าเรานั่งยืนอยู่แล้วเราก็ไม่ไม่ทราบอีกเขาก็ไปสอนให้เรายืนใหม่ แล้วเขาก็สอนให้เราไปนั่งใหม่
เหมือนแบบ กลายเป็นเด็กทารกไปเลยอ่ะนั่งนะนั่งหนอนี่นั่งอ่ะนั่งไม่รู้เดี๋ยวนั่งใช่ไหมครับ
ให้นั่งหนอหนอความจริงก่อนที่จะนั่งเนี่ยทุกข์ยังน้อยนะคะ แต่ขณะที่นั่งไปแล้วไอ้หนอนานเนี่ยมันทุกข์เหลือเกิน มันทุกข์แล้วก็เมื่อไหร่จะเสร็จหนอใจคิด ใจคิดเอง
เห็นก็เห็นอยู่และยังจะต้องบอกว่า เห็นหนอนะครับ
ค่ะก็ยังหนออีก แม้กระทั่งจะทานก็ต้องทานหนอทานหนอเอ๊ะก็มาคิดพิจารณาดูแล้วว่าเราก็ทานมาตลอดชีวิตแล้วยังไม่รู้อีกเหรอว่ามันต้องทานหนออย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แล้วก็มาฟังฟังดูแล้วแล้ววันนั้นที่ท่านอาจารย์พูดถึงสำนักปฏิบัติก็ยังคิดว่าเอ๊ะอาจารย์บอกว่ามันผิดผิดอย่างไร ก็จากการมาฟังธรรมะดูแล้ว ผิดเนี่ยผิดที่เราไปเพราะว่าเราอะ ไปเชื่อเขา ใช่ไหมคะแล้วไปถึงตรงนั้นปุ๊บเขาให้ทำอะไรเราก็ต้องทำตามยังไม่ครบวันก็ไม่กล้าออกมา ค่ะทรมานมากๆค่ะ เหมือนแบบให้นั่งสมาธิเราก็นั่ง นั่งโดยที่ไม่รู้ว่าเขาให้นั่งทำไม นั่งทั้งเด็บกินทั้งอะไรก็นั่งไปพอลุกขึ้นมา กลับมาถึงบ้านทุกข์ไหมทุกข์เหมือนเดิมเพราะที่บ้านเรายังโอ้โหรกเต็มไปหมดเลยนะคะแต่ไปถึงที่นู่นน่ะเขาให้เราไปช่วยทำความสะอาด ทำความสะอาด เวรนี้คุณต้องล้างห้อง